นี่มาทำซอสเย็นตาโฟต้มยำกันก็มีเต้าหู้ยี้นะครับผม แล้วก็มีน้ำเครื่องต้มยำแล้วก็มีซอสแดงนะครับนี่ นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำเอาการ ปั่นน้ำยำนะครับ ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เต้าหู้ยี้แล้วก็เอาซอสแดงเนี่ยปั่นกับเต้าหู้ยี้นะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับเนี่ย สูตรง่าย ๆนะครับ สูตรน้ำยำทำเย็นตาโฟผมเคยลงไปแล้วนะครับผมเนี่ยนะฮะพอปั่นเสร็จแล้วให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก็ใส่ในภาชนะที่เราจะไปตั้งไฟนะครับผม อุ่นไฟพอ อุ่นๆเดือดๆเบาๆนะครับไม่ต้องแรงเพราะเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้เพราะเขามีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับนี่นะครับ ซอส ต่างๆนะครับ ก็มีกระเทียมพริกรากผักชีเต้าหู้ยี้รากแล้วก็กระเทียมดองพวกนี้ปั่นแล้วก็มาใส่กับซอสแดงนะครับ แล้วก็ดีผมใส่ส่วนผสมของ ซอสโช